สวัสดีครับ ผมนนท์นะครับ ผมมาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับ หากถูกใจคลิปใน channel ช่องนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม มาเริ่มต้นประเด็นแรกในคลิปวันนี้ด้วยข้อมูลจากโรมาโน่นะครับ ช่วงเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับโรมาโน่ก็ได้ออกมาอัปเดตข่าวตลาดนักเตะที่เกี่ยวข้องกับทีมลิเวอร์พูลไว้ 2 เรื่องด้วยกันครับ เรื่องแรกนะครับโรมาโน่ได้ออกมารายงานว่าเขาเข้าใจว่านาโปลีและลิเวอร์พูลจะมีการติดต่อโดยตรงในวันนี้ เพื่อหารือเกี่ยวกับเงื่อนไขของข้อตกลงกับดาร์วินนูเยส การเจรจายังอยู่ในระยะเริ่มต้น แต่นาโปลีรู้แล้วว่านูเยสต้องการย้ายไปร่วมทีม ดีลนี้จึงขึ้นอยู่กับว่าทั้ง 3 ฝ่ายจะตกลงเรื่องเงินที่เรียกร้องกันได้เมื่อไหร่นะครับ และเรื่องที่2นะครับโรมาโน่นะครับได้ออกมารายงานว่าเคอร์เคสถือเป็นนักเตะคนใหม่ของทีมลิเวอร์พูลแล้ว หลังกระบวนการการตรวจร่างกายและเซ็นสัญญาระหว่างเคอร์เคสกับลิเวอร์พูลนั้นเสร็จสิ้นหมดแล้วนะครับ โดยเคอร์เคสจะย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในราคาประมาณ 40 ล้านปอนด์ Here we go แน่นอนนะครับ ตอนนี้จึงเหลือแค่สโมสรลิเวอร์พูลออกมาประกาศเรื่องเคอร์เคสอย่างเป็นทางการเท่านั้นนะครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นข้อมูลจากทางโรมาโน่นะครับ ก็รอดูกันต่อไปนะครับว่าดีลนูนเยสนั้นจะเจรจากันเสร็จสิ้นในช่วงอาทิตย์นี้หรือไม่นะครับ และลิเวอร์พูลจะเปิดตัวเคอร์เคสอย่างเป็นทางการในวันนี้เลยไหมนะครับ ก็มารอลุ้นไปด้วยกันนะครับผม ไปกันต่อที่ประเด็นต่อมานะครับ ประเด็นต่อมานะครับ มาต่อกันที่ข้อมูลจาก The Athletic สื่อคุณภาพกันนะครับ ล่าสุดนะครับสามนักข่าวจาก The Athletic อย่างเกรกอีแวน เจมส์เพียร์สและเดวิดออนสตีนนะครับก็ได้ออกมาอัปเดตสถานการณ์ตลาดนักเตะของทีมลิเวอร์พูลในช่วงนี้ จากข้อมูลที่พวกเขามีไว้ว่าช่วงสัปดาห์ก่อนที่ผ่านมานะครับลิเวอร์พูลก็ปิดดีลสถิติสโมสร 116 ล้านปอนด์ด้วยการคว้าตัวฟลอเรียนเวียร์ตจากเลเวอร์คูเซนมาร่วมทีม นอกจากนั้นแล้วจาเรลควอนซายังย้ายไปเลเวอร์คูเซนด้วยค่าตัวประมาณ 30 ล้านปอนด์บวกโบนัส add-on โดยอาจมีการใส่เงื่อนไขซื้อกลับในดีลควอนซาส่วนการไล่ล่าตัวนะครับมิลอสเคอร์เคสของลิเวอร์พูลก็ใกล้ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้ว หลังสามารถตกลงค่าตัว 40 ล้านปอนด์กับบอร์นมัธได้ และเคอร์เคสได้เข้ารับการตรวจร่างกายกับทางลิเวอร์พูลในสัปดาห์นี้ไปแล้วลิเวอร์พูลยังคงต้องการซื้อกองหน้าคนใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ลิเวอร์พูลจำเป็นต้องขายนูนเยสออกจากทีมให้ได้ก่อน ซึ่งล่าสุดนูนเยสก็ได้รับความสนใจจากทีมนาโปลี หากขายนูนเยสสำเร็จก็จะทำให้ลิเวอร์พูลมีเงินงบประมาณเพิ่มขึ้นในการใช้ซื้อกองหน้าคนใหม่เข้ามาแทนที่นูนเยส นาโปลีเป็นทีมที่สนใจนูนเยสมากที่สุดในเวลานี้ และตัวนูนเยสเองก็พร้อมย้ายไปนาโปลี และคาดว่านาโปลีน่าจะยื่นข้อเสนอซื้อนูนเยสอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ ส่วนเฟเดริโกเคียซ่าที่มีฤดูกาลแรกที่ย่ำแย่กับลิเวอร์พูล อาจย้ายออกจากทีมง่ายกว่านูนเยสนะครับ โดยในขณะนี้ทีมในอิตาลีก็ยังคงให้ความสนใจเคียซ่าอยู่ ส่วนกรณีของหลุยส์ดีอาร์ตนะครับลิเวอร์พูลยืนยันว่าต้องการเก็บดีอาร์ตไว้ใช้งานต่อไป แม้ที่ผ่านมาจะมีทีมอย่างบาร์เซโลนาสนใจดีอาร์ตอยู่ก็ตาม หลังได้ตัวฟลอเรียนเวียตและเชเรมี่ฟิมปงแล้วลิเวอร์พูลก็จะไปหันซื้อตำแหน่งกองหน้า โดยกองหน้าที่ลิเวอร์พูลสนใจซื้อมาแทนนูนเยสและเป็นกองหน้าที่ลิเวอร์พูลชื่นชอบเป็นอย่างมากในเวลานี้ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 คน ก็คืออเล็กซานเดอร์อิซัคของนิวคาสเซิลและอูโกเอกิติเก้ของแฟรงก์เฟิร์ตแต่ลิเวอร์พูลก็ยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอซื้ออิซัคหรือเอกิติเก้อย่างเป็นทางการแต่อย่างใดในเวลานี้ ซึ่งเบื้องต้นนะครับอาร์เนอร์ชล็อตต้องการกองหน้าที่ทำงานหนักเพื่อทีม แม้ตอนทีมไม่ได้ครองบอลและเป็นกองหน้าที่สามารถเป็นผู้นำในการ pressing ให้กับทีมได้ นอกจากนั้นแล้วนะครับลิเวอร์พูลยังต้องการเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งที่สามารถพัฒนาได้หลังควันซ่าย้ายไปเลเวอร์คูเซนส่วนฝั่งตลาดนักเตะขาออกนั้นแอนดี้โรเบอร์สันได้รับความสนใจจากแอตเลติโกมาดริดและกำลังพิจารณาทางเลือกของตัวเองอยู่ เนื่องจากสัญญาเหลือเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้น ส่วนคอสตาซิมิกัสก็รอดูดีลของเคอร์เคสว่าจะกระทบโอกาสในการลงเล่นของเขาหรือไม่ ฮาวิเอเลียตไทเลอร์ มอร์ตัน สเตฟาน ไบเซติก เป็นเหล่านักเตะดาวรุ่งนะครับที่ได้รับความสนใจจากทีมอื่นอยู่เช่นกัน ส่วนในรายแนทฟิลิปก็ได้ออกจากทีมลิเวอร์พูลแบบถาวรไปร่วมทีมเวสต์บรอมวิชด้วยค่าตัว 3 ล้านปอนด์บวกโบนัส add-on เพิ่มเติมแล้วฮาวิเดวีก็ได้ย้ายไปคอสวีทาวในลีกทูด้วยสัญญายืมตัว ส่วนโอเวนเบคก็ได้รับความสนใจจากทีมในพรีเมียร์ลีกแชมเปี้ยนชิพและสกอตติชพรีเมียร์ลีกทั้งในรูปแบบการย้ายแบบถาวรและยืมตัว โดยยังไม่ได้มีการตัดสินใจเรื่องอนาคตของโอเวนเบคนะครับ ส่วนโจโกเมสล่าสุดนะครับก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางโซเชียลมีเดียส่วนตัวว่าเขาภูมิใจกับ 10 ปีที่อยู่กับลิเวอร์พูลและยังคงต้องการอยู่สู้ต่อที่ลิเวอร์พูลต่อไป ซึ่งสถานการณ์ล่าสุดในตอนนี้นะครับโกเมสก็ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของแผนการของทีมลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้า เพราะความสามารถในการเล่นได้หลายตำแหน่งของโกเมสนะครับ ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข้อมูลจากทาง 3 นักข่าวจาก The Athletic นะครับผม และประเด็นสุดท้ายนะครับประจำวันนี้นะครับมาปิดท้ายกันที่ข้อมูลจาก The Times กันนะครับ ล่าสุดมาร์ตินฮาร์ดี้นักข่าวจากสื่อคุณภาพอย่าง The Times นะครับก็ได้ออกมารายงานว่านิวคาสเซิลพร้อมทุบสถิติค่าเหนื่อยสโมสรเพื่อรั้งอเล็กซานเดอร์อิซัคให้อยู่กับทีมต่อไป หลังลิเวอร์พูลบาร์เซโลนาและอาร์เซนอลเป็น 3 ทีมที่สนใจซื้ออิซัคอยู่ในเวลานี้ โดยผู้บริหารนิวคาสเซิลนะครับพร้อมเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับทางอิซัคแล้วโดยยินดีมอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับอิซัคมากกว่า 150,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับซึ่งค่าเหนื่อยที่มากขึ้นจะทำให้อิซัครับค่าเหนื่อยมากกว่าซานโดโตนาลีบูโน่กิมาไลและแอนโทนีกอร์ดอนนอกจากนั้นแล้วนะครับนิวคาสเซิลนะครับยังหวังว่าการได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าจะสามารถช่วยรั้งอิซัคให้อยู่กับทีมต่อไปได้อย่างไรก็ตามนะครับนิวคาสเซิลรู้ว่าลิเวอร์พูลมีเงินทุนมากพอที่จะทดสอบใจของอิซัคและนิวคาสเซิลได้แม้ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลจะทุ่มเงินมหาศาลซื้อฟลอเรียนเวียตด้วยค่าตัวสถิติสโมสร116ล้านปอนด์และลิเวอร์พูลจะใช้จ่ายเงินในช่วงซัมเมอร์นี้ไปมากกว่า200ล้านปอนด์แล้วก็ตามนะครับ โดยนิวคาสเซิลนะครับเกิดความกังวลว่าลิเวอร์พูลอาจยื่นข้อเสนอซื้ออิซัคในช่วงต้นเดือนหน้าและนิวคาสเซิลรู้เป็นอย่างดีว่าพวกเขาไม่สามารถจ่ายเงินค่าเหนื่อยได้มากเทียบเท่าที่ลิเวอร์พูลจะจ่ายให้อิซัคได้เนื่องจากนิวคาสเซิลติดขัดข้อจำกัดเรื่องกฎความยั่งยืนทางการเงินของพรีเมียร์ลีกนี่ก็เป็นข้อมูลนะครับจากทางมาร์ตินฮาร์ดี้จากสื่อคุณภาพอย่างเดอะไทม์นะครับก็รอดูกันต่อไปนะครับว่าลิเวอร์พูลจะทดลองยื่นซื้ออิซัคในช่วงต้นเดือนหน้าอย่างที่นิวคาสเซิลกังวลหรือไม่นะครับแม้โอกาสจะได้ตัวอิซัคน้อยนะครับแต่ลิเวอร์พูลก็เริ่มมีโอกาสเล็กน้อยแล้วนะครับอย่างที่มาร์ตินฮาร์ดี้รายงานนะครับอย่างไรก็ตามนะครับถ้าลิเวอร์พูลไม่สามารถซื้ออิซัคได้นะครับลิเวอร์พูลก็มีกองหน้าคนอื่นๆที่เล็งเอาไว้อยู่นะครับอย่างอูโกเอกิติเก้นะครับก็รอดูกันต่อไปนะครับว่าลิเวอร์พูลจะเอายังไงกันแน่กับผู้เล่นในตำแหน่งกองหน้าในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับผมทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในคลิปวันนี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ